สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วิชาศิลปะนะคะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องการปั้นแต่งเติมเพิ่มและลดนะคะ งานปั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งการปั้นเนี่ยเป็นงาน3มิตินะคะ3มิติก็คือเราจะเห็นทั้งความกว้างความสูงแล้วก็ความลึกของมันใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งงานปั้นเนี่ยนะคะเกิดจากการที่นำวัสดุเนื้ออ่อนนะอย่างเช่นดินเหนียวดินน้ำมันนะคะนักเรียนมาเปลี่ยนรูปร่างนะโดยการเพิ่มและก็ลดวัสดุนั้นนะคะเพื่อให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆที่เราต้องการนะการเพิ่มก็อย่างเช่นการใช้วิธีการแปะการติดแล้วก็การพอกเข้าไปนะคะ ส่วนการลดเนี่ยก็อาจจะใช้เครื่องมือนะคะนักเรียนขูดหรือว่าตัดมันออกมานะคะหรือว่าจะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ กดบีบหรือว่าดึงเนื้อวัสดุนั้นออกมานะคะนักเรียน นักเรียนดูอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างงานปั้นนะเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมเขาจะมีหลายๆชิ้นส่วนนะคะนักเรียนเขาไม่ได้เอาดินก้อนหนึ่งแล้วก็มาปั้นให้เป็นรูปร่างขึ้นมาเลยนะเขาจะค่อยๆประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะคะนักเรียนเขาจะทำชิ้นส่วนนี้ก่อนอย่างเช่นเนี้ยเนี่ยเขาจะทำตัวของตัวเขาก่อนนะ ทำตัวก่อนแล้วเขาก็จะมีหัวมีส่วนประกอบของแขนมีส่วนประกอบของ สร้อยคอนะคะนักเรียนอันนี้เป็นสร้อยคอหรือผ้าพันคอนะไอ้เส้นๆเนี่ยแล้วก็จะมีแขนสองข้างแล้วก็มีหัวมีลำตัวที่เป็นกระโปรงอยู่แล้วนะคะเนี่ยเขาจะเอาทุกอย่างเนี้ยมาประกอบกันทีหลังนะเขาไม่ได้ปั้นฟรึดขึ้นมาทีเดียวนะคะนักเรียน มาดูอันตอนที่เสร็จแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เขาเอาทุกอย่างมาประกอบกันนะคะ ซึ่งการที่เราจะปั้นอะไรขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องคิดก่อนนะว่าเราจะปั้นอะไร พอคิดได้แล้วว่าเราจะปั้นอะไรเราต้องรู้ถึงสรีระของเขานะคะรู้ส่วนประกอบของเขาว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะคะนักเรียน พอเรารู้แล้วว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างเราก็ลงมือปั้นตามส่วนประกอบต่างๆที่เราได้คิดเอาไว้นะคะพอเราได้ส่วนประกอบต่างๆแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วเราก็เอามันมาประกบกันให้เป็นรูปร่างขึ้นมานะคะ ซึ่งการประกอบร่างของมันนะคะอาจจะใช้วิธีการใช้มือบีบๆนะคะใช้นิ้วบีบๆให้มันติดกันหรือว่าจะใช้อุปกรณ์อย่างเช่นไม้จิ้มฟันไม้อะไรก็ตามเนี่ย ช่วยค้ำช่วยยันให้มันติดกันก็ได้นะคะนักเรียนอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการประกอบหัวกับตัวให้มันติดกันนะคะนักเรียน นักเรียนขามาดูงานของเรากันหน่อยหน้า 77 นะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้นะ หน้า 77 นะคะนักเรียน ข้อ 2 เห็นไหมเลข 2 ใหญ่ ให้นักเรียนจินตนาการถึงเหตุการณ์ ฉันไปขึ้นเรือไม่ทันนะคะเขาก็มีข้อความมาให้นะคะนักเรียน นักเรียนและเพื่อนไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่ง เรือที่พานักเรียนไปเที่ยวจะรับกลับเวลา 17.00 นาฬิกา แต่เนื่องจากนักเรียนเที่ยวชมจนเพลินทำให้มาถึงที่จอดเรือ แต่พบว่าไม่มีใครแล้ว เพราะว่าขณะนั้นเป็นเวลา 17.30 นาฬิกาแล้ว มีจดหมายเขียนไว้ว่า เรือจะย้อนกลับมารับอีก 7 วัน และมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่งพร้อมเครื่องใช้ 10 อย่างนะคะ ที่ช่วยให้อยู่ได้อีก 1 อาทิตย์นะคะ นักเรียนคิดว่าของ 10 อย่างนั้นน่ะคืออะไรนะคะให้นักเรียนเขียนของ 10 อย่างที่มันมีประโยชน์นะที่มันจะใช้ได้นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้ทั้ง 10 ข้อนะคะนักเรียน ต่อไปข้อ 3 เห็นข้อ 3 ไหม ให้นักเรียนเลือกของที่นักเรียนต้องการจะปั้นเนี่ยไอ้10 ข้อเมื่อกี้นักเรียนเขียนอะไรลงไปบ้าง 10 ข้อให้นักเรียนเลือกมา1อย่างนะคะ ว่านักเรียนอยากจะปั้นอะไรนะ เนี่ยช่องแรกสิ่งที่นักเรียนจะปั้นคืออะไร ถ้าเกิดว่านักเรียนคิดว่าในกระท่อมมันอาจจะมี ต้องมีหม้อน้ำมีเตาอย่างเงี้ยเราอยากปั้นหม้อนักเรียนก็วาดภาพหม้อลงไปก่อน ช่องที่2ช่องข้างล่างเนี่ยค่ะสิ่งที่นักเรียนปั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราปั้นหม้อเนี่ยเราก็จะต้องมีอะไรบ้าง มีตัวหม้อใช่ไหมกับหูหม้อใช่ไหมหม้อมีหูกี่ข้าง หรือว่าอาจจะไม่ใช่หูที่เป็นแบบที่จับอย่างนั้นแต่ว่าเป็นแบบที่ยกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ นักเรียนก็ ลองคิดดูว่าเราอยากจะวาดอะไรเราอยากจะปั้นรูปอะไรนะคะนักเรียน แล้วใครทำเสร็จแล้วหน้านี้นะคะส่งลงใน ไลน์กลุ่มนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ลงในผลงานด้วยนะ แล้วก็ใครทำเสร็จก่อนใครส่งก่อนก็สร้างอัลบั้มให้คุณครูด้วยใคร ส่งทีหลังก็ส่งลงในอัลบั้มที่เพื่อนสร้างไว้ให้นะคะนักเรียน